สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนกันด้วยเลยนะครับ วันนี้อยู่กับช่องวัยรุ่นทำกินนะครับ วันนี้เรามาเก็บถั่วพูกันนะครับ มากับพ่อกับแม่นะครับวันนี้ก็ช่วงเกือบจะเย็นแล้วนะครับ แดดก็ไม่ร้อนนะครับ วันนี้ฝนตกด้วยนะครับ หนาวทั้งวันเลยนะครับนะวันนี้เรามาดูถั่วพูกันนะครับ วันนี้มาเก็บถั่วพูนะครับนี่นะครับ เราไปสัมภาษณ์แม่หน่อยนะครับ นี่ถั่วพูฝักดกๆเลยนะครับ นี่ถั่วพูพันธุ์อะไรนะแม่ ศรแดงนะพันธุ์ศรแดงครับนี่
สอนยากสอนเย็น
นะครับนี่ดูนะครับนี่นี่ดูเลย
ถ่ายใกล้ๆ
ขายใกล้ๆนะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยฝักสวยๆก็เลยนะเพื่อนๆนะเนี่ยฝักสวยๆเลยนะพันธุ์ศรแดงนะเนี่ยวันนี้ก็กำลังเก็บกันอยู่นะครับเนี่ยเก็บไปขายนะครับ
เก็บไปกินมันคงไม่ใส่ถุงแล้วมั้งไอ้น้อง
นี่ นี่แหมพ่อจะแซวมากเลยอ่ะดูดิโอ้โห
เก็บไปกินไม่ต้องใส่ถุงแล้วมั้งไอ้น้อง
<laughs> นี่ครับโอ้โหนะครับใส่กระแป๋งนี่ผักสวยๆเลยเพื่อนเนี่ยทำงานทำยากไหมแม่ทำยากไหมโอ้โหเนี่ย
ไม่ยากแล้วทำง่าย
ทำง่ายนะครับ
แต่ไม่เคยทำ
<laughs> โอ้วันโอ้วันนี่ผมก็เป็นบวบนะตรงนั้นนะบวบพันแล้วแม่
ศรแดง
พันศรแดงถั่วแล้วถั่วล่ะ
ศรแดงหมด
ศรแดงหมดเลยถั่วฝักยาวก็ศรแดงนะเพื่อนอ่ะตรงนั้นอ่ะศรแดงค่ายศรแดงหมดเลยนะครับถั่วพูดูดิโอ้โหดอกอย่างม่วงเลยเพื่อนๆดูดิ
สอนยากสอนเย็นก็มี
ใช้ยาอะไรอะแม่ใช้ยาอะไรอะ
ยาในท้องตลาดเรานี่แน่ธรรมดานี่แน่
ยาท้องตลาดธรรมดา
ฮอร์โมนกาหวีทอง
อะไรนะ
กาหวีทอง
ฮอร์โมนกาหวีทอง
กาหวีทอง
ฮอร์โมนกาหวีทองนะครับ
พอบอกกาฮอร์โมนกาหวีทองเขาจะรู้กันหมด
เนี่ยฝักใหญ่เอาไหมฝักใหญ่
ไหน
เนี่ยเดี๋ยวไม่เก็บจะเป็นมานี้นะเพื่อนๆนะก็อาจจะงงหน่อยนะเนี่ยใช้มือจับนะเพื่อนๆนะไม่มีไม้กันสั่นก็จะขยับหน่อยเขย่าหน่อยนี่ครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนะนี่ดูครับเก็บถั่วพูนะครับทุกวันเลยนะครับนี่
ไหนอะ ฝักใหญ่
เนี่ย
ไม่ทัน
นี่นะครับ พออยู่คนละร่องนะครับพออยู่นู้น
มาสัมภาษณ์ลองพ่อมั่ง
โอ
ไปงูนน
เค
มาสัมภาษณ์พ่อมั่ง
โอเคนะครับ ครับ ก็ ครับเก็บถั่วพูตอนเย็นนะครับแล้วก็ไปขายตอนเช้าช่วงเช้านะครับ เพราะว่า อะไรเพราะ
กินไม่ทัน
เก็บไม่ทันนะครับก็เลยต้องไปขายตอนเช้านะครับก็เลยเก็บเอาตอนเย็นนะครับนะนี่ นะครับหนวดอย่างยาวเลยนะเนี่ย ถั่วพูพันธุ์ศรแดงนะครับนะใครจะไปทำตามก็ได้นะง่ายๆนะ ปลูกกันมันก็เลื้อยตามขึ้นมาตรงตามตะข่ายนะครับไม่ยากนะครับแล้วก็ ไถนะครับไถดะนะครับไถดะแล้วก็ไถแปร
ตอนยากตอนเย็นก็มี
แล้วก็ยกล่อง ก็วางสายน้ำแล้วก็คลุมผ้านะครับนะ นี่ก็ใส่หลักไม้ เนี่ยนะครับ
มีปุ๋ยก็ใส่เข้าไป
ปุ๋ยก็ใส่เข้าไปนะ พอบอกนะ นี่นะครับ
หยอดเชื้อรา
เดี๋ยวมีคลิปลงมาเรื่อยๆนะครับนะฝากกดติดตามไว้นะครับนะ มีคลิปลงมาเรื่อยๆนะ เนี่ยนะครับ รถไถบ้างอีต็อกบ้างนะครับเดี๋ยวมาเรื่อยๆนะ มีผักแล้วทำหลายอย่างนะผัก นี่ก็ให้ชมอย่างเดียวก่อนนะวันนี้
ไปชมบวบไปแล้วไปส่งบวบไปดูบวบ
ครับ
ไปดูบวบอีกที่
ครับเดี๋ยวพาไปชมบวบนะครับ อยู่ฝั่งตรงข้ามกันนะครับโอเคไป จะพาไปชมนะครับบวบ ครับ นี่นะครับ ปลาบวบนะครับเมื่อสักครู่นี้นะครับก็ พาไปชม ถั่วพูมานะครับเขาก็กำลังเก็บ กันอยู่นะครับตอนนี้ก็พามาชมปลาบวบนะครับ อยู่ใกล้ๆกันเลยนะครับนี่นะครับใกล้กันเลยครับนี่พามาชมบวบนะครับนี่นะครับ บวบก็พันศรแดงนะครับบวบก็พันศรแดงนะครับ นี่ครับแล้วก็ทำค้างนะครับเขาก็เลื้อยตามธรรมชาติของเขานะครับขึ้นมานะครับแล้วก็คอยจับนงจับหนวดนะครับ นี่นะครับ นี่ครับแมลง นะครับ นี่ครับ ฝัก นะครับ บวบนะครับก็พันศรแดงนะครับ ศรแดงเหมือนกันนะครับนี่ ฝักใหญ่ๆเลยนะเพื่อนๆนะ บวบก็ ตัดตอนเช้านะครับบวบก็ตัดตอนเช้าไปขายนะครับขายที่ตลาดนะครับ โอเคครับ นี่ครับ ดอกเหลืองนะครับ ใบนี้ก็จะเป็นพยาธิใบนะครับเนี่ยที่เป็น เหมือนมันขึ้นเชื้อรานะครับ เนี่ย ถ้าเพื่อนๆมีวิธีแก้ไขก็ คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปด้วยนะครับนะ ก็ผมก็ไม่รู้นะครับว่าต้องทำยังไงบ้างนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆช่วยกัน บอกต่อๆกันนะครับ เนี่ย นะครับ เป็นป่า เลยนะครับ ป่าบวบนะครับ น่าจะเป็นเพลี้ยลงนะครับนะ นี่ครับ นี่นะครับ ป่าบวบนะครับ โอเคครับ ตัวนี้ก็จะเป็นถั่วพูนะครับ เนี่ย โอเคครับ ก็ไม่ อาจจะเดินเข้าไปไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันเละนะครับ ฝนก็กำลัง ฝนเพิ่งตกลงไปนะครับ ก็มันก็จะเละครับแฉะแฉะ นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับผม ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็ต้องขอฝากจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืม กดไลค์นะครับ กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็คลิปต่อไปนะครับ ก็ไป พาไปชมอีกไร่หนึ่งนะครับ อยู่ไร่คนละที่กันนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ